สวัสดีครับวันนี้ผมจะแนะนำบริษัทอัลเฟ่พาวเวอร์บายฮักกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากเห็ดที่มีสายพันธุ์เห็ดที่ดีที่สุดกับสปอร์เห็ดที่ดีที่สุดและสารสกัดจากเห็ดโดยนักวิจัยด้านเห็ดที่เชี่ยวชาญนักชีวภาพเห็ดอันดับหนึ่งของประเทศจีนจงนำไปสู่การผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มเริ่มจากปรับฐานสุขภาพจนมีฉายาว่าสิบเอกอรหันต์เห็ดเทวดาและต้นตลับการปรุงยาสมุนไพรที่ดีที่สุดในโลกโดยบริษัทอัลเฟ่สุขภาพแข็งแรงลากลึกปลอดภัยมั่งมีสีสุขทั่วทั้งปฐพีหอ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 สิบเอกอรหังเห็ดเทวดาต้องตั้งหลักสมุนไพรจริงที่ดีที่สุดในโลกอรหังที่หนึ่งชงเฉ่าดูแลธาตุทั้งสี่ลิงนางลงไฟหญิงหยางครบวงจรอรหังที่สองไปจินเจี้ยนช่วยปรับสภาพพื้นฐานสุขภาพทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรหรือว่าจะเป็นผู้ป่วยเรื้อรังต้องเริ่มต้นโดยการปักพื้นฐานสุขภาพอรหังที่สามซูมู่กังหนิงเสริมความแข็งแรงให้ตักลดไขมันพอกตักไขมันในเส้นเลือดให้ดูลีขจัดไขมันส่วนเกินในระบบอรหังที่สี่เสริมเปาไหลฟื้นฟูเซลล์ต่อมหมวกไตต่อมฮอร์โมนอะดรีนาลีนขับพิษมีเอนไซม์ช่วยปรับสภาพการไหลเวียนของเลือดและกระจายสารอาหารให้ทั่วร่างกายสดชื่นสดใสมีชีวิตชีวาอรหังที่ห้าจิงสิงสิงเซียนเสริมการไหลเวียนของหลอดเลือดหัวใจลดความหนืดข้งลดความดันเลือดลดไขมันในเลือดทำให้หัวใจทำงานไม่หนักร่างกายก็ไม่เหนื่อยเอามาอรหังที่หกเหอเหวยปรับระบบการย่อยกระเพาะอาหารลำไส้ฟื้นฟูเนื้อเยื่อในระบบการดูดซึมรักษาแผลภายในขจัดสิ่งตกค้างจากสารเคมีสารสังเคราะห์จากการที่ลือกินยาแผงปัจจุบันและไม่ได้มีการย่อยสลายจึงมีการสะสมในระบบทางเดินอาหารช่วยยกระดับภูมิต้านทานของเซลล์ต่างๆในร่างกายอรหังที่เจ็ดลิฉือป้องกันและควบคุมความผิดปกติของเซลล์มะเร็งไม่ให้กระจายตัวสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มภูมิต้านทานให้กับผู้ป่วยที่ฉายรังสีเคมีบำบัดลดอาการอักเสบและติดเชื้อแยกเซลล์ดีและเซลล์ไม่ดีออกจากกันโอ้ชักเก่งเหลือเกินมะเร็งสายตรงต้องใช้ลิฉือนะอ้วขอบอกขอบอกอรหังที่แปดเหมยเป่าเหมียนปักสภาพกลางพักผ่อนน้องต้องหลับคลายความเครียดไม่ฟุ้งซ่านไม่ปวดหัวหูตาจมูกหายใจสะดวกอวัยวะโดยรวมจะผ่อนคลายสดชื่นสดใสอารมณ์ดีกระตุ้นระบบประสาทแม่มีเห็ดหลิงจือแดงอูเป็นสารสกัดหลักเข้มข้นเข้มข้นจริงๆอรหังที่เก้าเซินโจเซินไซเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยรวมป้องกันการแตกตัวของเนื้องอกและก็เซลล์มะเร็งดูแลการฟื้นฟูระบบช่วยขจัดของเสียทำให้ตับแข็งแรงยืดอายุ ของไตที่เสื่อมทำให้ดีขึ้นสกัดกั้นของเสียที่จะเข้าสู่ระบบเลือดทำให้กลางดุกซึมสารอาหารสะอาดแหม่เจ๋งจริงๆอรหังที่สิบไมเกนไมเกนจะช่วยปรับการไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยปลายประสาทโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศชายนะทำให้ตึงตัวตึงตังแข็งแกร่งมั่นใจอะความเป็นชายจะสมชายต้องฮอร์โมนเพศในร่างกายจะได้รับการกระตุ้นทำให้หรือไม่แก่โปร่งใสเหมือนกับกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเชียวอรหังที่สิบเอ็ดชุนกุยแม่สำหรับเจเจนะสุภาพสตรีที่ห่อเหี่ยวหดแหกว่าชุงกุยจะช่วยแก้ไขปัญหาโรคระบบภายในกำจัดสิ่งที่หมักหมมป้องกันเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อราต้านการอักเสบของภายในของสุภาพสตรีแบบครบวงจรกระตุ้นฮอร์โมนเพศปฏิกิริยาต่างในการมีเพศสัมพันธ์และความมั่นใจเหมือนเป็นสาวสาวเจอารมณ์ดีต้องอย่าลืมนะชุงกุยชุงกุยเอาเฟ่ขอมอบนวัตกรรมที่ดีที่สุดทางสมัยที่สุดกับสปอร์เห็ดและสารสกัดจากเห็ดที่ดีที่สุดในโลกอัวเรียกว่าสิกเอกอรหังเห็ดเทวดาต้นตำรับสมุนไพรจีนที่มีคุณภาพอย่างมหัศจรรย์สมุนไพรลีมีคุณภาพเหมาะสมกับราคาอย่าลืมนะหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะตรงไหนติดต่อสอบถามข้อมูลไล่ที่บ้านสมุนไพรจังฉายศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่อาจารย์พจน์จันฉาย